ฮัลโหลครับช่างสนใจสร้างบ้านครับ เออช่างบ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ยสองล้านจบแน่หรอ จบดิมั่นใจได้เลย <laughs> ฝั่งผมมันจบแน่นอน ก็ผมเสนอราคาถูกไว้ก่อน แล้วค่อยงอกค่าใช้จ่ายทีหลังไง พอผมทำตัวน่าสงสารหน่อยคุณก็ยอมแล้ว <laughs> อ้าวช่างแล้วงวดงานเนี่ย ผมปรับได้ไหมอ่ะ รู้สึกว่ามันจ่ายเยอะยังไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ถ้าคุณจ่ายน้อยกว่านี้ฝั่งผมก็ลำบากดิ ก็ปกติผมก็ใช้คุณจ่ายช่วงแรกไปหลายแสน พอผมรับมัดจำเสร็จก็ทำเป็นเข้างานนิดหน่อย จากนั้นก็ขอเบิกค่ารถเพิ่มนู่นเพิ่มนี่รถชนอะไรก็ว่ากันไป พอเบิกเพิ่มได้ ผมก็ทิ้งงานแล้วหนีไง <laughs> ก็คุณเล่นสร้างบ้านโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลย ก็ยอมรับไปเถอะ เอ้า คนธรรมดาไม่ใช่ช่างแบบผมจะไปเอาความรู้มาจากไหนอะพี่ ก็นี่ไงก็คุณแบบคุณแบบไม่รู้จักหาความรู้ คุณถึงโดนผมหลอกแบบนี้ไง เอางี้นะ ถ้าไม่ติดว่าผมเป็นช่างขี้โกงที่ซื่อสัตย์ผมไม่บอกคุณหรอก มาที่ช่องนี้ต้องรู้ก่อนสร้างบ้านนะ เพราะตอนนี้เขาแจกเทคนิคป้องกันผู้รับเหมาโกง เวลาที่ใครจะมาโกงคุณคุณจะได้รู้ทันแบบนี้ไง แบบเนี้ยดีปะเออ ดีเว้ย ขอบคุณนะช่างขี้โกง